นานๆทีจะได้เห็นพระเอกนักดนตรีหนุ่มสุดหล่ออย่างโก้วศินโชว์เซ็กซี่ลงอินสตาแกรมส่วนตัว บอกเลยว่าสร้างกระแสฮือฮาไฟลุกท่วมโซเชียล หลังเจ้าตัวโพสต์รูปใส่ชุดว่ายน้ำและคลิปวิดีโอแบบจัดเต็มพร้อมแคปชั่นว่าอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวคนจะหาว่าเขายิ้มไปถ่ายรูปเฉยๆ ซึ่งก็เผยให้เห็นซิกแพคที่ซ่อนเร้นมานาน เพราะเจ้าตัวไม่ค่อยลงรูปแบบถอดเสื้อเลย งานนี้ทำเอาเพื่อนๆร่วมวงการแห่คอมเมนต์กันเพียบ เรียกร้องให้หนุ่มโก้ลงบ่อยๆ ให้เหล่าแฟนคลับได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ คนอะไรหล่อผิวขาวปากแดงซิกแพคก็แน่น ดีไปซะทุกส่วนเลยล่ะค่ะ